สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้พี่แป้งและแก๊งเพื่อนๆเนี่ย กลับมาอยู่ในเกม Among Us อีกเช่นเคยวู้ฮู้
อ้า
ชนะกันในวันนี้นะคะก็ต้องมีโหมดใหม่มาเล่นกันอีกแล้ว ซึ่งโหมดในวันนี้เนี่ยพวกเราเลือกเป็นโหมดหยุดเวลามาฆาตกรนะคะจะมีการหยุดเวลาได้ทั้งหมด สิบห้า วิ
โอ้โห
และในระหว่างที่ฆาตกรหยุดเวลานะคะ เพื่อนทุกคนเนี่ยจะไม่สามารถขยับได้เลย ส่วนฆาตกรเนี่ยหน้าที่ของเขาก็คือต้องไปแอบในมุมหลืบเพื่อที่จะคอยสังหารเพื่อน ระหว่างที่ฆาตกรเดินนะคะ เพื่อนๆเนี่ยจะมองไม่เห็น แต่ว่าก็ต้องดูดีๆนะ เพราะว่าถ้าเวลาฆ่าเนี่ยมันก็ยังมีการฟันนะคะ และก็จะมีแบบตัวละครของเราอยู่บนศพด้วย ยังไงเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าฆาตกรเนี่ยจะเนียนขนาดไหน แล้วพวกเราจะจับตัวฆาตกรได้ไหมถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยค่ะ
ไปเลย
ไปเลยกันเลยครับ
หรือเป็นไม้นะครับ
ถึงผมจะหยุดเวลาได้ แต่ก็ไม่อยากไม่อาจหยุดให้เธอไป
อะไร
ไม่ทัน
อ้าวเป็น crewmate ครับผมอันนี้เป็นด่านแบบทำใหม่นะฮะดูแบบว่าน่ากลัวนะครับผมนะดูมีถังสารเคมีนะครับมีหนอนชัยเชยด้วยนะครับผม แต่ก่อนอื่นนะเราเป็น crewmate เราก็ต้องทำหน้าที่เป็น crewmate ที่ดีนะครับโอ้ผมลืมทำ quest ตรง dropship ว่ะ อะไรวะเนี่ย โอเครูดบัตรครับผม เรียบร้อยครับ เปร่ง เอาละฮะ จริงๆ quest ผมมีไม่เยอะเนี่ยแต่ผมต้องไป ตรงไหนก่อนดีวะ มีตรงห้องซ้ายล่างนะครับแล้วก็ขวาบนแล้วก็นู่นเลยโหไกลมาก แม่งหากันมากนะ อะไรวะเนี่ยโอ้โห quest นี้ เออ ด่านเนี้ย quest ที่ผมเกลียดที่สุดก็คือ quest ปั่นกงล้อแหละ ปั่นพวงมาลัยเฮ้ยมีคนอยู่เวลาว่ะ ชิบหายละเฮ้ย ขยับไม่ได้มีคนอยู่เวลาครับ ชิบหายละ คือการหยุดเวลาเนี่ยจะอยู่ทั้งหมดสิบห้าวินะฮะอย่างที่แป้งได้บอกไป ผมขยับไม่ได้ว่ะมันต้องมีคนตายแน่นอน มันต้องมีคนตายซึ่งไม่ใช่ผม ผมอยู่ในจุดที่ปลอดภัย เฮ้ย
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 ใครครับ
ฆ่าสองตัวพร้อมกันเลยเหรอ
หนูรู้ว่าใครเป็นคนทำ
ใคร
พี่โม
เอาทำไมอ่ะ
เฮ้ย
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเขาวิ่งลงมาจากศพ
เฮ้ย
วิ่งจากไหน
วิ่งจากหน้า จะเรียกว่าอะไรวะ
อะไรของปางเนี่ย
เฮ้ยปาง
ตรงห้องที่มันต้องรูดบัตรนะพี่
ปางอยู่ ปางอยู่ตรงไหน
อ่า
อ่าใช่
แล้วพี่โม่
รูดบัตรไอ้ตรง
พี่เจอ
เขา
ชีพจรใช่ไหม
ใช่ มันอยู่สองมีศพอยู่สองศพพี่ แล้วพี่โม่อะวิ่งมาแอบตรงหลืบ
เฮ้ย
เฮ้ย
มั่วแล้ว
เฮ้ย
โอ้ยน้ำเสียงคุณไปเลย
คุณมั่วแล้
น้ำเสียงเหมือนฆาตกร
มัวแล
ว
ฝั่งชาร์จ
้ว
หมดแล้ว
ฟังผมก่อนอย่าพึ่งหูเบา
อ่ะ
โอเคหนูฟัง
แต่แต่
ยังไม่หูเบาอ่ะ
ก็ได้แต่หนูหูเบาไปแล้วนะบอกไว้ก่อนเลย
คุณอภิปรายออกมา
อ้าว พวกคุณเล่นเกมนี้กันมากี่ครั้งคืองี้ ผมมาอยู่
ทำไมเหรอ
โอ้ย
ห้องฟู่ อะไรวะเนี่ยให้
ไม่จริงไม่ใช่ห้องฟู
อยู่ห้องฟู่จริงๆ
เฮ้ยขอให้พี่โม่ได้แก้ตัวหน่อยสิ
ผมยังงมไอ้ไอ้ไอ้พวกไอ้เขาเรียกอะไรเอาใส่กล่องอะให้มันพอดีอยู่เลย
ไอ้ยา
อื
เอ้ย
เอ้ย
ม
แต่ผมเห็นคุณใช้
เขามีบอกเฟซด้วยนะ
เอ้ยแต่ผมเห็นคุณใช้
เอาเอา
stand นะ
อะไรนะ
ผมเห็นคุณใช้ stand อยู่นะ
เอาแสดงว่าคุณก็เป็นผู้ใช้
ไอ้ยา
Stand เหมือนผมคุณก็เป็น
เปล่าผมเป็นคนใช้ stand พวกดีไง
อ๋อ
คนมั่วเลย
เฮ้ยแต่แต่จุ๊บแจงดูเงียบไปนะ
เอ้ยแจ๊ค
เป้าเมื่อกี้แจงพูดไปแล้วคือแจงบอกว่าแจงมีคำถามคำถามนึงจะถามพี่ป๊อปตอนที่แจงไออยู่ตรงไอไอที่ปรับอุณหภูมิอะพี่ป๊อปมายืนมองแจงทำไม
อ้าว
เฮ้ย
เอ้ย พี่จ้องจะทำอะไรหรือเปล่า
อยาก
เอาจริงๆอ่ะผมอ่ะตอนแรกผมมาอยู่ตรงชีพจรแล้วป๊อปก็อยู่แถวๆนั้นด้วยซ้ำไม่คือ
ไม่ก็ดูสังเกต
เออ
ไม่มีสงสัยป๊อปเลยผมงง
ทุกคนคะ แต่หนูจะบอกว่ามัน double kill นะคะ
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
แล้วไงอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ป๊อปกับพี่โม่อยู่ด้วยกัน
อ้าว
แต่ว่าพี่ พี่ไม่ได้โอ้โหพี่ไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยเลย
คุณหู
เฮ้ยพี่ป๊อปคน
อ่ะ
เบา
ต่อไปอาจเป็นคุณนะป๊อปน่า
พี่ป๊อปไปแล้วหนึ่ง
ป๊อปน่ารัก
รัก แง่พี่โง่โดนหย่อนเข้าไป
ป๊อปน่ารักที่สุดในโลก
อืมเรายังไม่รู้ว่าพี่โมเป็นจริงหรือเปล่า
double เหรอวะ อันนี้ก็ไม่รู้นะว่าชาโม่เป็นจริงหรือเปล่าแต่เรายังขายพวงมาลัยไม่เสร็จเลยแล้วแบบทุกคนแม่งกดโหวตกัน ไอ้หอยหลอด พวงมาลัยฉัน ไม่โปรยธงไม่ทำอะไรงั้นอ่ะ ผมพวงมาลัย เรียบร้อยครับ คนน่าจะไปทำเยอะแล้วนะ เฮ้ยมีคนมาทำเนี่ย มีแหละ เออขอทำพวงมาลัยเสร็จก่อน ไปเรียบร้อยครับ ทีนี้เราจะไป dropship นะที่เราลืมทำนะครับ ลืมทำจริงว่ะ อ่า เรียบร้อยครับ เหลืออีกหนึ่ง quest เท่านั้นนะฮะก็คือตรงจุดนั้นน่าจะไปสองกล้องนะครับ ก็จะไม่มีอะไรเอ้ย zbingz ว่ะ ดาวหญ้า ดวงดาวแห่งหญ้าอุ๊ย ไฟโอ้โหมืดมืดขนาดนี้เลยเหรอ มืดขนาดนี้คือมองแล้วไม่เห็นเลยนะ ชิบหายแล้วขอแยกตัวเฮ้ย บ้าจริง เฮ้ย โดนหยุดเวลา โอ้ไม่นะ มันอยู่สิบห้าวิอะคือมันนานกว่าดีโออีกอะ เฮ้ย แป้ง อีกหยุดอีกแล้วเหรอ คุณจะหยุดต่อเนื่องทำไมวะ เฮ้ยแสดงว่ามีฆาตกรเหลือสองคน ชาโมไม่ได้เป็น ชาโมไม่ได้เป็นวะ
ให้ผมเห็นจุ๊บแจงตัวกระตุกอ่ะ
อ้าว
ฮะ
เมื่อกี้อยู่หน้าห้องไฟเลย จังหวะที่ผมก่อนจะเข้าไป
คุณ
เฮ้ยเดี๋ยวทุกคน
โอ้ย
เจอศพ
มันหยุดสองรอบติดนี่แสดงว่าฆาตกรเหลือสองคนน่ะ
เออ
เฮ้ยแต่ผมเห็นจุ๊บแจงตัวกระตุกจริง
ไม่ไม่แต่แจงไม่ได้เป็น
ตัวกระตุกฟึบฟับฟึบฟับเลยเมื่อกี้
เอาจริงป่ะ
ตึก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 
ตอนเนี้ยฉันรู้สึกว่าคนที่ไม่ปลอดภัยนะมีพี่ป๊อปกับจุ๊บแจงเพราะว่าเมื่อกี้จุ๊บแจงอ่ะเดินเข้าใกล้เจมากแล้วเจก็ย้อนกลับมาหาน้องปาง
เฮ้ย
เดี๋ยวก่อน
แล้วจุ๊บแจงก็หายไป
เจย้อนกลับมาหาน้องปางนี่คือ
เฮ้ย
แล้วน้องปางเป็นศพ
เมื่อกี้ ผมเห็นผมเห็นไฟมันดับใช่ไหม
ไม่ใช่แต่เจกับน้องปางอยู่กันนานแล้ว
แล้วผม
แล้วทำไม
ใช่
ฟังเจก่อน
น้องปางตายอ่ะ
ฟังเจก่อน
คือ ผมมาเห็นไฟมันดับใช่ไหมแล้วผมกำลังจะวิ่งไปเปิดผมอะไอ้ก่อนไอ้ก่อนที่จะวิ่งไอ้ตอนที่จะวิ่งไปเปิดอะคือไฟมันถูกเปิดแล้ว
อ่ะ
แล้วเนี่ยผมคิดว่าแบบไอ้จังหวะที่ไอ้จังหวะไฟไอ้ไฟติดไฟเปิดอะคือมันหยุดเวลาด้วยใช่ป่ะผมคิดว่าแม่งต้องมีศพแน่เลยผมมันต้องวิ่งเข้าไปดูปุ๊บชัดเลยมีศพเกิดขึ้น
เอ้ย
แล้วผมก็เห็นจุ๊บแจงตัวกระตุกกระตุกอยู่หน้าห้องเพราะว่ามันมีการหยุดเวลาอีกรอบนึงอะ
ไม่แต่เจยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะเว้ยตอนหยุดเวลาเจก็หยุดนะเจยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยพี่ป๊อปโหวตใคร
แต่เจอยู่กับน้องปางตลอดเวลาทำไมทำไมน้องปางถึงตาย
ไม่รู้อ่ะเชื่อเจไว้ก่อนอ่ะ
เชื่อผม
นั่นไงคุณคู่
เฮ้ย
เดี๋ยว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 
แน่ๆ
โอ้คู่อ่ะ
หยุดเวลาสองรอบคุณคู่แน่
โอ้โห
ถ้าจุ๊บแจงออกไปแล้วเกมยังไม่จบเนี่ย
เฮ้ย มันมันจบแล้ว
แสดงว่าเราโหวตถูก
ถ้าสมมติเราเราจบแล้วฆาตกรเหลือสองพี่ไม้เอาไง
เชื่อผม
ดีดีเอ้า
สัญชาตญาณไปแป้ง
ไม้โหวตไปแล้ว
ๆไม่หรอกพี่ไม้มันโหวตแจงกันแล้วแหละพี่ไม้มันไม่เคยไม่เคยเชื่อเลยทุกครั้งพี่ไม้มันต้องโหวตแจงต่อให้แจงเป็นหรือไม่เป็นก็ตาม
ผมมีสแกน ผมมีสแกน ผมมีสแกน
ฉันไม่เคยบทเธอ
โอ้ยฉันว่าไอ้เจเป็นแน่เลยมันดูเหตุผลบ้าบอคอแตก
ไม่ได้เป็นผมไม่ได้เป็น
ไม่รู้
ผมไม่
เฮ้ย
แจงโหวตเจอะเพราะว่าแจงไม่ได้แจงไม่ได้เป็น
ได้เป็น wave แรกผมก็ไม่เกี่ยวด้วยเลยพี่
ไงดี
wave แรกอะผมก็ไม่ได้เกี่ยวได้เลยผมอยู่ห้องสแกนตลอด
เฮ้ย
เนี่ยแจงก็ตายแล้ว
ผมรอคนที่จะมาหาผม
เขาสามคนโหวตแจงหมดแล้วล่ะพี่
เออ
ไม่ใช่ไม่จบเกมรอดูเกมมันยังไม่จบแสดงว่าเราโหวตถูกพี่
ใช่เหรอวะ
จริงถ้าเกิดเราโหวตผิดคือแพ้แล้วนะเนี่ย
เจเจไม่หลอกพี่ใช่ไหม
ถ้าเกิดเราโหวตผิดสี่สี่คือเราแพ้แล้วนะ
เจไม่หลอกพี่ใช่ไหมเจพูดแค่คำเดียว
นะ
เห็นไหมชนะเห็นไหม
รายการ
โอ้
เออ
พี่โม่เดี๋ยวก่อนอันเนี้ยอันเนี้ยรู้อีกอย่างหนึ่งพี่โม่ตายแล้วพี่โม่จะกดฟีดหาว่าแสงอะไร
เออ
เอ้า ก็
เอาเหรอ
กะกะกะจะให้เจ
กูจะไปรู้ได้
อ๋อ
มันอยู่ตรง
ยังไง
คนตายมันก็ฟรีได้เหมือนกันเหรอ
จะให้เจมันอยู่ตรงศพ
จุ๊บแจงไม่รู้ว่าชาโมกด
เออ
ก็เลยโดน
มาตาต่อไปครับผม
มา
หยุดเวลา
เออ Crewmate แล้ว crewmate เข้าไป crewmate มีปะวะไม่มี ผมไปทำขวาก่อนเลย ตอนนี้คือมีหลังจากเริ่มเกมเนี่ยมันจะมีเวลาทั้งหมดห้าสิบวินาทีในการที่ฆาตกรจะจะเปิด จะหยุดเวลาได้ เราต้องทำ quest อะไรที่มันบ้าบอให้มันเสร็จก่อน โอป้าอยู่กับผม laboratory ลบสิบห้าถึงเวลายังวะ รีบไปดีกว่า อุ้ย เสียงน่ากลัวจัง โอเคไปฝั่งนู้น อย่าหยุดนะ ตอนนี้ห้ามเลยนะ เฮ้ยอีวานาจ้า อีวานาจ้าอยู่ตรงนั้นนะครับ เอานี้ก่อนเลย เรียบร้อยครับ มีคนหยุดยังยังไม่มีคนหยุดนะฮะ เฮ้ยชิบหายแล้วโอ้โหกลางลาน ไม่นะ คือคนที่เสี่ยงตายคือคนที่อยู่คนเดียวฮะเพราะว่าเวลาฆาตกรวาร์ปมาฆ่าเนี่ยมันจะเห็นนะครับผมคนที่อยู่บนกลุ่มเนี่ยจะไม่ค่อยตายหรอกแต่ถ้ายืนคู่ก็ น่าจะเรียบร้อยครับโรงเรียนจีน มีคนดูกล้องค้างด้วยแล้วผมก็หยุดอยู่อย่างนี้นะครับ ผมเนียน ผมเนียนผมหยุด ผมขยับไม่ได้เออผมขยับได้ละ โอเคมันต้องมีคนตายครับ เดี๋ยวเช็คก่อน เอ้ย
อะไรครับผม
อุ้ย
เฮ้ย
ยังครับ
เฮ้ย
เจวาบ
เฮ้ย
อ้า
วาร์ปได้ยังไง
ว
อ่ะเกิดอะไรขึ้น
ไม่ได้วาร์ป
เจ
เจวาที่ไหน
เมื่อกี้พี่กับพี่ป๊อปอยู่ในห้องนั้น แล้ว เจก็วาร์ปมา
เอาคือคือเจว้ามาตอนที่มันเลิกโดนหยุดเวลาใช่ปะ
ใช่ อยู่ดีๆก็ผึ่งขึ้นมา แล้วพี่ก็หึ
อ้า
คุณ คุณมีอะไรแก้ตัว
ว
คุณดีโอ
เอ้ย เอาผมผมผมส่องกล้องอยู่เห็นผมเห็นเจอยู่ในกล้องอะไรที่วัดชีพจรอ่ะ
แต่ว่าตอนแรกอะแป้งกับพี่ป๊อปอะอยู่ด้วยกันพี่ป๊อปเห็นเจเดินมาไหมหนูอยู่หน้าประตูเลยนะแต่หนูไม่เห็น
พี่อะรูดบัตรพี่เลยไม่เห็น
อันนี้ผม ผมเห็นผมเห็นในกล้องว่าเจอยู่ในห้อง
เฮ้ยแต่เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนอย่าเพิ่งหูเบาเผื่อเผื่อให้เจแก้ตัวก่อน
ผมก็เดินเข้ามาปกติไงพี่
เฮ้ยทำไมต้องเสียงสูง
เดินเข้ามาปกติตอนตอนที่หยุดเวลาหรือเปล่าเจ
เฮ้ย เออหรือเปล่าหรือเปล่า
อืม
เออว่ะ หรือว่าฆาตกรอีกคนหยุด
เอ้า
อ้าว
เวลาแล้วผมไม่รู้วะ
อ้าว
เฮ้ยเดี๋ยวอะไรวะเนี่ย เจ
ไป
อะไรของเจวะ
ออกไปเลย
ผมขอโทษ ผมไม่รู้อ่ะ
เอ้าอะไรกันวะ
อะไรของเจวะ
เฮ้ย
เฮ้ยตอนที่ว่าฆาตกรกลับใจวะเนี่ยฆาตกร
งง
อีกคนนึงใครนะพี่กิตหรือเปล่านะโหวตช้า
กลับ เออพี่กิตหรือเปล่าปกป้องอ่ะ
ไม่รู้ว่าพี่พี่ พี่ส่องกล้องนะพี่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเมื่อกี้พี่กิตมีปกป้องนิดนึงนะว่า
พี่ส่องกล้องนะพี่เห็นเจ
เออพี่กิตปกป้องนะ
พี่ส่องกล้องนะ
เฮ้ยเขาปกป้องเจนี่หว่า
เอาคุณโหวตผมเลยก็ได้ผมผมผมส่องกล้องผมส่องกล้อง
เออ
เขาปกป้องกันน่ะ โอ้ผมเบื่อ quest สายไฟ เพราะว่ามันต้องทำสามจุดไง นานสุดแล้ว quest สายไฟ มีรูดบัตรนะครับ โอ้ โอเคเรียบร้อย แล้วก็มีข้างบนนะฮะน่าจะเป็นสายไฟกับอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ อุ้ย เสียงประตูน่ากลัวมาก เฮ้ยหยุดเวลาชิบหายละ แต่ผมไม่ได้อยู่จุดตรงฆาตกรไง แต่ผมอยู่คนเดียวคือผมชอบอยู่คนเดียวเว้ยเวลาผมเล่น Among Us อะ เพราะว่ามันปลอดภัยเอาขยับไปแล้วขยับไปแล้ว มันต้องมีคนตายเดี๋ยววะ เสียงประตูน่ากลัวมาก มาครับ มาครับเดี๋ยวตรงไหนฮะหน้านะที่เดิม อุ้ยสมมณี โอเคผมจะเสร็จแล้วนะ ผมหมดแล้วครับ ผมหมดแล้วครับ เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
ยังเจอศพ
ที่ไหนพี่
ที่ไหน
ตรงไหนครับ
อยู่ตรงหน้าห้องที่มันเป็นห้องพยาบาล
โอป้าโหวตใครเนี่ย
ผมว่าพี่กิต
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพี่พี่อย่าเพิ่ง
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวก่อนคุณอะไรวะ
ฉันว่าพี่กิตน่าจะบริสุทธิ์ผุดผ่อง
เฮ้ย
ว่าหนูรู้นะ
เพราะว่า
ใครบาง
ฉันขอพรูฟให้พี่กิตได้เพราะว่าเมื่อกี้พี่กิตมาปิดไฟไอ้มาเปิดไฟ
ปิดไฟเลย
ถ้าตะกิดปิดไฟก็ใช่แล้วล่ะ
ที่แล้วพี่กิตเขาช่วยเจนะ
โอ้ก็ผมเห็นในกล้องจริงๆ
เออแต่
เอาคุณลองเอาลองคุณลองดูในมุมกล้องดิมันจะเห็นว่า
ปางปางพูดดิ
หนูอะคิดว่าพี่ไม้เป็น
อะไรวะ
เพราะว่าหนูติดอยู่ในห้องฟู่ฟู่แล้วก็พอเดินออกมาหนูพยายามเดินส่องดูพี่ไม้ที่ไปโหลดไฟล์ตรงห้องน้ำอะที่มีท่อแล้วชื่อพี่ไม้ก็ปุ๊บหายไป
เฮ้ย
ฉันยังอยู่ที่เดิมอยู่เลย
ไม่มันไม่เห็นชื่อพี่แล้วอ่ะหนูเดินส่องกระจุก
มัน ไฟมันปิดหรือเปล่ามันเลยทำให้มุมมอง
ตอนไฟเปิดแล้วเจ๊แป้งตอนไฟเปิดแล้ว
เฮ้ย
แต่แต่หนูแค่เดานะแต่หนูแค่เดาเฉยๆหนูไม่ได้
หลักฐานมันดูชัดเจนอะ
อันนี้ตรงอันนี้ตรงไหนตรงไหนที่ที่ตรงไหน
ตรงห้องพยาบาลค่ะเพราะว่าหนูติดหนูติดหนูจะติดเท้าติดกาวอยู่ในห้องฟู่ไงแล้วหนูออกไม่ได้ แต่พี่ไมค์ก็น่าจะติดอยู่ด้วยกันนะ
ก็ผมทำสายไฟผมก็ไปทำตรงนั้นจุดจุดนั้นต่อจุดตรงท่ออ่ะแล้วคุณเดินสวนผมไปคุณเป็นเองหรือเปล่าคุณมาบ้วยผม
ตรงห้องตรงไหนนะ
มันจะมีจุดทำสายไฟในห้องฟู่กับตรงท่อไง ตรงห้องน้ำอ่ะ
ในห้องน้ำแต่เมื่อกี้มีข้อมูลเล็กน้อยคือ คือแว็บแรกเนี่ยก่อนที่เราจะกดโหวตอะโอป้าทัชชี่อยู่ตรงข้างนอก
อืม
คือไม่ได้ไม่น่าจะอยู่ใกล้กับห้องไฟมาก
เพราะผมบอกตรงว่า quest ผมเสร็จหมดแล้วนะ
เฮ้ยคุณคุณโหวตใคร
ไม่รู้ skip ก่อนได้ไหมอะ เฮ้ย
อ้าว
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 เฮ้ยพี่ไม้หนู skip แล้วเนี่ยสองหน่อนี่คือหนู
คุณฆาตกรไง โหวตโหวตไอ้ปางต่อได้เลยครับผมบอกแค่นี้
พี่ไม้หลุดออกไปแล้วเกมจบไหมไม่จบ
โหวตไอ้ปาง มันต้องมีคนหูเบา เฮ้ยอ๋อคอม disable ว่ะ คอมมองแล้วไม่เห็นเลย เราต้องมาทำคอมก่อน ผมมาเสร็จหมดแล้วผมสบายใจ อู้ อยู่ไหนวะ หาหาฆาตกรก่อน ไอ้แป้งเหรอ แล้วทำไมศพมาตรงนี้กันทำไมอะ วิญญาณมาออตรงนี้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตรงนี้มีอุ้ยหัวใจ หัวใจน่ารัก อืมห้องสารเขียวห้องนี้น่าน่าค่อนข้างน่ากลัวมากครับ มีอมองอัตตายด้วยฮะ เฟี้ยวเงาะเลย ตอนนี้คือผมไม่รู้ว่าใครใครมีใครหยุดเวลาบ้างหรือเปล่าเพราะว่าเวลาเป็นผีเนี่ยมันขยับได้แต่มาเซอร์มันอยู่แถวเนี้ยแสดงว่า นั่นไงอีวาว่ะ <laughs> อีวาเกมเปอร์ว่ะ อีวาเขาเอาว่ะ
เฮ้ย
ที่ไหนเนี่ย
เมื่อกี้ปางอยู่ไหน
ปางอยู่ห้องเติม โอ ทู พี่
อยู่กับใคร
อยู่คนเดียว
อ่า
โอป้ากับพี่กิตอยู่ไหน
พี่มาห้องไฟครับผมผมเจอปางหรือเปล่ากำลังวิ่งมาห้องไฟ
กำลังจะเดินขึ้นไปห้องไฟ
เออ
ส่วนตอน sabotage เนี่ยผมเห็นปลางไปทาง ซ้ายบน
ใช่ปางกับโอป้าไปทางซ้ายผมวิ่งมาไม่ทันเพราะผมโดนล็อกอยู่ในห้อง
พี่กิตวิ่งมาจากข้างล่าง
อ่ะใช่วิ่งมาจากข้างล่างใช่ครับ
คือเมื่อกี้แจงกับพี่แป้งอยู่ด้วยกันตลอดเลยเว้ยแล้วเมื่อกี้แจงแยกตัวไป ไปสแกนเพราะแจงมี quest สแกนออกมาพี่แป้งประสบเลยแจงคิดว่าฆาตกรน่าจะวิ่งมาฆ่าตอนหลัง
จำ
หนูว่าอยู่ล่างซ้ายตลอดพี่
ผมว่าผมค่อนข้างมั่นใจแล้วล่ะ
ใคร
คุณมั่นใจใครครับ
คนร้าย ก็คือพี่กิตนั่นแหละ
ได้ไงวะ
<laughs>
ไอพี่ได้ไงวะ
ผมเห็นเขาออกลายตั้งแต่ตาแรกแล้วครับ
ถูกแล้ว
ผมค่อนข้างมั่นใจมาก
ออกลายอะไรคุณ จะเป็นพี่ได้ไงวะ
เพราะว่าผมตอนที่ทำ sabotage กันผมเห็นพี่กิตเขาลงมาจากข้างล่างขึ้นมาข้างบน ทำไม
คุณ
คุณไม่
ฮะ
ถึงกับ
รีบไปทำตั้งแต่ต้น
หยุดเวลาเพื่อฆ่า zbingz เลยเหรอ
ตอนไหน ตอนไหนคืออะไรวะงงคือหยุด sabotage ตอนไหนตอนไหนวะ
ทำเป็นงง
ผมเอาผมเป็นคนทำ sabotage คนแรกเลยตอนแรกน่ะ
หลักฐานมันชัดเจนคาตาขนาดนี้พี่กิต
อ้าวอ้าวคุณเป็นแน่นอนผมว่าผมตายแล้ว
คุณไม่รอดแล้วล่ะ
โถ่เอ้ยผมตายแล้วผมเซ็งมากเลยผมเป็น crewmate ผมตายแล้ว
ใช่หรือเปล่า ผมอะ สืบอะไรมาไม่เคยพลาด
กรรมใดใครก่อกรรมนั้นย่อมคืน
crewmate มะเขือ
เออ
สนอง
พี่กิตผมขอโทษว่ะ
สงสัยพี่
จริงด้วย
จังหวะแรกผมไม่รู้อ่ะผมก็เดินเพลินเลย
ไอ้ปางอะไร
โอ้เจ
ดีมากอ่ะที่แบบ
อะไรคือชื่อหาย
พี่ทัชชี่มันเอะใจอ่ะโชคดีมาก
ไม่คือหนูแค่บอกเฉย
คุณบอกผมรู้เลยว่าใครชื่อไอ้ jubjangch แน่นอน
ผมก็เดินเพลินไงผมไม่รู้ตอนแรก
ไม่คือในในฐานะในฐานะที่
อะไรนะแจงอะไรนะ
jubjangch ไม่ต้องบวชผมแน่นอน
ในฐานะที่ผมแบบอ่าจาก
เมื่อกี้แจง skip
สถานที่นี้ไปในคนแรกนะ
เฮ้ย
ฉันก็คิดเหมือนกัน
พวกคุณทุกคนแม่งคือมั่วถูกแค่นั้นเลยเว้ย
skip สองคนพี่ไหม
คุณมั่วมากคุณมาโหวตผมสามคนเนี่ย
พวกคุณ พวกคุณคือมั่วถูกแค่นั้น
คือมั่ว แล้วชื่อไอ้ปาเนี่ยนะคุณอย่าชื่อไอ้ปาเนี่ยคุณก็รู้ว่าประวัติมันเป็นยังไง
ไม่ได้ ไม่ได้ คือไม่ได้สืบอะไรในฐานะผมตาย
ที่ไม่ตาย
ผมตายคนแรกเว้ยแล้วผมดูทุกอย่างพวกคุณมั่วมาก แต่ดันมั่วถูกโอ้ยอมจริง
แล้วมั่วเละเทะเลย
ไอ้
ยอม
เราใช้ความ
เหี้ยคือ
จริง
รู้สึกในการเล่น
ยอมจริง